My Sans Channel นะเราก็อยู่กันที่ของจังไหนวะพี่ ของชื่ออะไรวะของน้ำโจรปะ
เค้กมานี่แล้วมาถ่ายรูป
ใช่ก็คือของน้ำโจรนั่นแหละ จะให้ดู ว่าเราอยู่ที่ของน้ำโจร เย่ อยู่ของน้ำโจรนะก็ของน้ำโจรก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะทางเทศบาลเขาก็ได้สนับสนุนเงินทุนมาสร้างไอ้แถวๆนี้เรียกว่า
โอเค
กำแพงวอมาเรีย
เค้กอีกนั่ง
เอาไว้ป้องกันไททันทุย ไททันบ้าจะอยู่ในน้ำ อ๋อไททันสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมไททันนี่มันผุดขึ้นมาจากน้ำเออใช่ไททันมันผุดมาจากน้ำอย่า
เป็นพันน้ำ ยืน ดีมากแกล้งดูแล้วก็ยืนนิ่งๆหน่อย
เค้ก
แบบทำเผลออะแบบเผลอก็แบบโดนแอบถ่ายตอนเผลออะ เออเงี้ยสุดยอดเว้ย
ขออีกมุมขออีกมุม
เอ้ยกูขออยู่มุมนั้น
เหมือนบันไดน้ำโจรว่ะ
ไม่ชอบโดนถ่ายรูป ถ้าเป็นกำแพงป้องกันไททันเฮ้ยยังเข้าเรื่องจริงๆไม่ได้ก็คงแบบเขาคงจะเห็นแบบเมื่อก่อน
ชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะเป็นแบบเป็นดินเขาก็แบบถมๆไปมั่วๆมันก็อาจจะแบบเพราะว่าตอนนั้นนะเห็นเป็นแบบมันตรงก็วุบมันก็ฟุบขึ้นมาเงี้ยมันเลยทำให้การสัญจรลำบาก เขาก็มาถ่ายอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ถ้าเย็นๆบางวันก็จะเห็นพวกแบบพี่ๆลุงๆเข้ามาแบบตกปลากัน นะตกปลา เนาะ ผมอยากสัมผัสมันแบบใกล้ชิดมากแต่ผมกลัวอย่างเดียวกล่องจะร่วงโทรศัพท์จะร่วง ก็ตอนนี้ผมก็เปิด Q&A อยู่นะฮะ ก็ ถ้าผมปิด Q&A เมื่อไหร่ผมก็จะถ่ายคลิปบอกให้กันนะครับว่าจะปิด Q&A ตอนไหน ผมก็จะจับอีนี่ไว้อย่าพูดกันดีน่ากลัวไอ้กี้อย่าทำเสียงเอฟเฟกต์ เนี่ยมันก็จะเป็นโอ้ยอย่าเสียเวลาแค่ข้างหลังเนี่ยแล้วนี่จะเป็นก้อนหินนะเขาก็กันเอาไว้
เขาขังเอาไว้เผื่อฝนตก
ใช่แล้วก็ทำให้ถนนมีความดีมากขึ้นนะโอ้โหผมอยู่ตรงนี้ผมยังรู้สึกเสียวนะ เสียวก็เสพไว้อีก <laughs> ทุย โอ้ผมอยากจะรู้จริงว่าใครเดินตรงเนี้ยแล้วแม่งไม่ร่วงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วไม่มีท่าทางที่จะร่วงด้วย โอ้ทางที่กูกลัวกูก็ยังจะทำ พวกคุณไม่เข้าใจความรู้สึกผมหรอก เพราะว่าผมกลัวมันจะพุ่งลงไปเหมือนในหนังแต่ผมก็พยายามไม่คิด เพราะผมคือจีแซน นะคนที่เกิดเดือนตุลาคือจีแซนนะฮะถ้าใครเป็นจีแซนก็เม้นกันเยอะๆหน่อยกดไลค์ยิ่งดีกดแชร์ยิ่งได้ <laughs> เจ้าหินแกมาอยู่ตรงนี้เนี่ย หนูจะมาอยู่ข้างล่างนู่น ช่างมันก็นี่ก็บ้านใครไม่รู้เขาก็เหมือนเขาอยากจะเจมาเห็นไหมเขาเอาเก้าอี้อะไรมาให้นั่ง เอาแม่มาแล้วเหรอ โอเคแม่กับผมมาเร็วก็แค่นี้นะครับกด subscribe กันด้วย